ค่ะมาต่อด้วยข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกเขาบอกว่าต้นกล้าใบบัวขุนและลิฟหาผลลบของ หกสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด กับ ห้าสิบแปดจุดสอง ได้ดังนี้อ่ะผลลบนะคะ ของทศนิยมสองตำแหน่งกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอ่ะเวลาเราตั้งลบกัน เราสามารถทำทศนิยมให้ตำแหน่งเท่ากันก่อนได้อ่ะทางซ้ายมือตัวตั้งเป็นสองตำแหน่งใช่ไหมลูก ฉะนั้นทางขวามือเป็นหนึ่งตำแหน่ง เราเติมอะไรได้คะ ศูนย์ เวลาตั้งก็เป็น หกสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด ลบกับ ห้าสิบแปดจุดสองศูนย์ นะคะอ่ะต้นกล้าตั้งถูก ใบบัวตั้งถูก มาดูขุนกับลิฟนะคะ ขุนกับลิฟ ตรงนี้ผิดลูก เห็นไหม ห้าสิบแปดจุดศูนย์สอง เขาเอาศูนย์มาไว้ด้านหน้านะคะ เขาก็เลยลบผิด อ่า ขุนลบผิดแล้วนะ ผิดตั้งแต่การตั้งบวกตั้งลบแล้วนะคะ ผิดตั้งแต่การตั้งลบแล้วเห็นไหม หกสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด ลบกับ ห้าสิบแปดจุดสองศูนย์ นะคะ เติมศูนย์ด้านหลังนะ ไม่ใช่ด้านหน้านะคะ ลิฟก็เหมือนกันลูก ลิฟก็ลบผิดตั้งแต่ตั้งลบแล้วนะคะ เห็นไหม หลักสลับกันนะคะ ต้องเป็น สองศูนย์ ไม่ใช่ ศูนย์สอง นะคะ อ่ะ เรามาดูการลบต้นกล้าในหลักส่วนร้อย เอาเจ็ดลบศูนย์ก็ได้เจ็ด ถูกต้อง ในหลักส่วนสิบ เอาสี่ลบสองก็ได้สอง ถูกต้อง ต่อไปในหลักหน่วย หนึ่งลบแปด ไม่ได้ ต้องยืมข้างหน้ามาใช่ไหมลูก แต่ว่าตรงเนี้ยมันได้เจ็ดอะ แสดงว่าเขาอาจจะเอาแปดไปลบหนึ่งไหม แสดงว่าเขาลบถูกหรือลบผิดลูก ลบผิดนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูใบบัว หลักส่วนร้อยลบกันได้เจ็ด หลักส่วนสิบลบกันได้สอง อ่า ขั้นด้วยจุดนะคะ ต่อไป หลักหน่วย หนึ่งลบแปด ไม่ได้ ยืมข้างหน้ามานะคะ จากหกก็เหลือห้า ตรงนี้ยืมมาก็ได้เป็นสิบเอ็ด เนาะ สิบเอ็ดลบแปด ก็ได้สามนะคะ ห้าลบห้าก็ได้ศูนย์ ไม่ใส่ก็ได้ศูนย์เนาะ ตอบ สามจุดสองเจ็ด แสดงว่าใครทำถูก ใบบัวนะคะ ใบบัวทำถูกนะ อ่ะ ใครหาผลลบได้ถูกต้อง ใครหาผลลบไม่ถูกต้อง และไม่ถูกต้องเพราะอะไร อ่ะ ตอบคำถามแรกก่อน ใครหาผลลบได้ถูกต้อง ก็ให้ตอบใครคะ ใบบัวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะเขียนแนวการตอบให้ หนูอาจจะตอบแบบอื่นก็ได้เนาะ แต่แนวการตอบนะคะ อ่ะ ไปหน้าต่อไปละกันนะคะ ใบบัว หาผลลบได้ถูกต้อง อ่ะ เมื่อกี้มีใครอีกนะ อ่ะ ใบบัวไปแล้วเนาะ หาผลลบถูกต่อไปต้นกล้านะคะ ต้นกล้าตั้งถูกนะ ตั้งลบถูกนะ แต่เป็นยังไงลูก สลับที่ไหมเมื่อกี้นะคะ ในหลักหน่วยเนี่ย เอาตัวลบไปลบตัวตั้งได้ไหม ไม่ได้เนาะ อ่ะ ต้นกล้าหาผลลบไม่ถูกต้อง เพราะการลบในหลักหน่วย มีการสลับที่ ระหว่างตัวตั้งกับตัวลบนะคะหนูอาจจะพูดอย่างอื่นก็ได้เนาะ ตอบแนวอื่นก็ได้ที่เป็นแนวแบบเนี้ยนะคะ ก็จะถูก ต้นกล้าหาผลลบไม่ถูกต้อง เพราะเป็นยังไงลูก ตัวตั้งกับตัวลบในหลักหน่วยสลับที่กัน แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อไป ขุนและลิฟ ขุนและลิฟนี่วิธีเดียวกันนะ แต่ทำไมผลลัพธ์เขาไม่เท่ากัน อ่ะ เรามาดู ขุนหลักส่วนร้อยลบกันถูกแล้ว หลักส่วนสิบลบกันถูกแล้ว หลักหน่วยลบกันถูกแล้วนะคะ แต่ตั้งผิดเฉยๆ แต่ลิฟอะตั้งผิดแล้วนะ ตั้งลบผิดแล้วยัง ดูนะ สี่ลบศูนย์ได้สี่ หนึ่งลบแปดได้สาม แล้วเขายืมไปแล้วใช่ไหมลูก ตรงนี้ก็ต้องเป็นห้า ห้าลบห้าก็ต้องเป็นศูนย์ แต่เขาเป็นยังไงคะ ลืมกระจายไปหนึ่งสิบใช่ไหม เขาลืมกระจายไปหนึ่งสิบนะ อ่ะ คุณหาผลลบไม่ถูกต้อง เพราะนำตัวลบในหลักส่วนสิบไปลบตัวตั้งในหลักส่วนร้อยนะคะ นี่นะ นำตัวลบในหลักส่วนสิบไปลบตัวตั้งในหลักส่วนร้อย นี่ มาลบตัวนี้นะคะ จริงๆสองมันต้องอยู่ตรงนี้นะ อยู่ในหลักส่วนสิบนี่นะคะ อาจจะเขียนง่ายๆว่าขุนหาผลลบผิดเพราะตัวลบเป็นยังไงลูก เขียนเป็นยังไงกัน สลับตำแหน่งกันก็ได้นะคะ เขียนสลับตำแหน่งในหลักส่วนสิบกับหลักส่วนร้อยนะคะ เขียนยังไงก็ได้เนาะ ให้มันเป็นแนวนี้นะคะ เพราะนำตัวลบในหลักส่วนสิบ ไปลบ ตัวตั้ง ในหลัก ส่วนร้อย อ่ะ ใบบัว ต้นกล้า ขุน และคนสุดท้ายนะคะ ลิฟ ลิฟนี่ลบผิด ด้วย ตั้งผิดด้วย ใช่ไหม ลิฟ หาผลลบไม่ถูกต้อง เพราะเหมือนขุนเลยลูก เพราะเหมือนขุนเลยนะคะ อ่ะ ลอกมา อุ้ย เพราะแบบนี้นะคะ เพราะเหมือนขุนเลยนะ อ่ะ ลอกมา เพราะหาผลลบ อ่ะ รีบหาผลลบไม่ถูกต้อง เพราะ นำตัวลบ ในหลัก ส่วนสิบ ไปลบ ตัวตั้ง ในหลักส่วนร้อย อ่า เหมือนคุ้นเลย แถมลบผิดอีกต่างหากนะคะ เพราะว่าในหลักสิบเนี่ยลืมกระจายไปหนึ่งสิบใช่ไหม อ่า และตัวตั้งในหลักสิบนะคะ และ ตัวตั้ง ในหลักสิบ เมื่อกระจายไปหนึ่งสิบแล้วยังคงเหลือเท่าเดิม ไม่ได้นะ ต้องลดลงนะคะ เมื่อกระจาย ไปหนึ่งสิบ แล้ว ยังคงเหลือ เท่าเดิม นี่ เห็นไหม จริงๆอ่ะ หนึ่งลบแปดไม่ได้ ใช่ไหมลูก ในหลักหน่วยเนี่ย ก็ยืมหลักข้างหน้ามาหนึ่งสิบนะคะ แต่ข้างหน้าโดนยืมไป จากหกก็ต้องเหลือห้า ตรงนี้ก็กลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบแปดเหลือสาม ห้าลบห้าก็กลายเป็นศูนย์ แต่เขาเอาหกลบห้าเนี่ย เขายังคงเดิมอยู่ เขาก็เลยผิดนะคะ เวลานักเรียนอธิบายอาจจะอธิบายเป็นตัวเลขก็ได้ อาจจะบอกว่า เลขในหลักส่วน เลขในหลักสิบเนี่ย ให้ยืมไปแล้ว มันก็ต้องเหลือห้า แต่ในนี้ลิฟต์เหลือหกเท่าเดิม มันก็เลยไม่ถูกนะคะ อ่า แล้วแต่เราจะอธิบายนะ อันนี้เป็นแนวการตอบเฉยๆนะคะ อ่ะ ข้อเจ็ดนะคะ เขาให้หาคำตอบเฉยๆ ไม่ต้องแสดงวิธีทำนะ โจทย์ข้อที่หนึ่ง แม่ซื้อผลไม้สองชนิด เป็นเงาะ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม และฝรั่งสามผลหนัก หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม แม่ซื้อผลไม้กี่กิโลกรัม อ่า ผลไม้ก็นำเงาะ น้ำหนักเงาะมารวมกับน้ำหนักฝรั่งใช่ไหมคะ หนึ่งจุดสี่ บวกกับ หนึ่งจุดแปด อ่า ตั้งหลักให้ตรงนะ หลักส่วนสิบ บวกกันได้ สิบสอง ใส่สองทดหน้าหนึ่งนะคะ อ่า หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สาม ข้อนี้ก็ตอบไปว่าแม่ซื้อผลไม้มา สามจุดสอง กิโลกรัมนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง เจนซื้อผ้าตัดเสื้อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร ซื้อตัดกระโปรงอีก สองจุดห้า เมตร เจนซื้อผ้าทั้งหมดกี่เมตร อ่า ซื้อทั้งหมดก็เอามารวมกันนะคะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า บวกกับ สองจุดห้า แล้วมันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ทำให้เป็นสองตำแหน่งเท่ากันก็เติมศูนย์นะคะ อ่ะ หลักส่วนร้อยบวกกันได้ห้า หลักส่วนสิบบวกกันได้สิบสอง ใส่สองทดหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ฉะนั้นแม่ซื้อผ้ามา สี่จุดสองห้า เมตรนะคะ สี่จุดสองห้า เมตร ข้อที่สาม อุ่นมีเงินเก็บ หนึ่งพัน บาท ป่านมีเงินเก็บน้อยกว่าอุ่น ห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ บาท ป่านมี ป่านมีเงินกี่บาท อุ่นมีเงิน หนึ่งพัน ป่านเรายังไม่รู้ แต่รู้ว่าป่านเนี่ยมีน้อยกว่าอุ่น ห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ บาท เราก็เอาเงินของอุ่น ลบด้วยเงินของป่าน เงินของป่านที่มีน้อยกว่านะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นเงินของป่านมานะ อุ่นมีเงินเก็บ หนึ่งพัน บาท อ่ะ สมมุติเป็นบาร์โมเดล ป่านมีน้อยกว่าอุ่น แสดงว่าป่านก็ต้องวาดสั้นกว่าใช่ไหม น้อยกว่าไป ห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ แบบนี้ค่ะ อ่ะ ฉะนั้นเขาถามว่าป่านมีเท่าไหร่ ป่านก็มีแท่งเนี้ย เท่าแท่งเนี้ย ก็คือเอา หนึ่งพัน ลบด้วย ห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ หนึ่งพัน เป็นจำนวนเต็มเฉยๆ เป็นจำนวนนับเฉยๆ ถ้าอยากได้ทศนิยม สองตำแหน่งก็เติมอะไรคะ หนึ่งพันจุดศูนย์ศูนย์ เนาะ ลบ ห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ อ่ะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ยืมมาตรงนี้เป็นสิบ เก้า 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 ตรงนี้เหลือศูนย์นะคะ สิบลบห้าได้ห้า เก้าลบสามเหลือหก เก้าลบห้าเหลือสี่ เก้าดึงลงมา ตอบ เก้าร้อยสี่สิบหกจุดห้าศูนย์ นะคะ เก้าร้อยสี่สิบหกจุดห้าศูนย์ บาท อ่า ป่านมีเงินเก็บ เก้าร้อยสี่สิบหกจุดห้าศูนย์ บาท หรือ เก้าร้อยสี่สิบหกจุดห้า บาทก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบาทเนี่ยต้องใส่ทศนิยมสองตำแหน่งเนาะจะได้อ่านได้ถูกต้องนะคะ จุดห้าศูนย์นะคะ อ่ะ ต่อไป สัปดาห์ที่หนึ่ง ตั้มดื่มนม สองจุดเจ็ดห้า ลิตร อ่ะ สัปดาห์ที่หนึ่งนะ ดื่มนม สองจุดเจ็ดห้า ลิตรนะคะ สัปดาห์ที่สอง ดื่มนม สามจุดห้า ลิตรนะคะ อ่ะ ดื่มมากกว่าไป แน่นอน อ่ะ สามจุดห้า ลิตร สัปดาห์ที่สอง ดื่มมากกว่าสัปดาห์ที่หนึ่งกี่ลิตร นี่ ส่วนต่างตรงนี้เป็นเท่าไหร่ แสดงว่าต้องเอามาลบใช่ไหมคะ เอา สามจุดห้า ลบกับ สองจุดเจ็ดห้า ศูนย์ลบห้าไม่ได้ยืมมาลูก สิบลบห้าได้ห้า สี่ลบเจ็ดไม่ได้ยืมมาลูก สิบสี่ลบเจ็ดได้เจ็ดนะคะ สองลบสองเป็นศูนย์ ฉะนั้น สัปดาห์ที่สอง ตั้มดื่มนมมากกว่าสัปดาห์ที่หนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลิตรนะคะ